สวัสดีค่ะ วันนี้เฟยมาคุยหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะวูฟแฮมป์ตันไปได้ 2-1 นะคะ เสื้อวันนี้ก็ใส่เป็นไดโนพาร์คมานะ ใครที่เคยกินขนมนี้จะรู้ดี คุ้นหน้าคุ้นตามากสำหรับเด็กยุค 90 ถึงเด็กยุค 2000 นะคะ เฮ้ยมันดังมากเลยนะเว้ย เอ้ย พอพอเดี๋ยวเข้าเกมกันเลยดีกว่า ก็เกมในรอบนี้นะคะ ก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลที่สามารถเก็บ 3 แต้มไปได้แบบ <laughs> แรกๆอะทรงดี ครึ่งหลังนี่แบบหนังคนละม้วนอะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดถึงช่วงแรกครึ่งแรกนะคะ ครึ่งแรกบอกเลยว่าลิเวอร์พูลอะเปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่ก็คือ 70% เลย รูปเกมคือดีมาก ไม่ต่างจาก line up ที่แฟร์คาดการไว้นะคะ ซึ่งเปลี่ยนแค่ตรงฟิล์มปงที่ตอนแรกแฟร์เข้าใจว่าน่าจะใช้แบลลี่ก่อน สรุปก็คือใช้ทางฟิล์มปงนั่นเอง ครึ่งแรกคือรูปทรงดีหมดทุกคนแบบช่วยกัน แต่วูฟอะมาในเกมรับที่ไม่ต่างอะไรจากรถบัสอะ <laughs> เป็นแบบอะไรที่เล่นใจเย็นมาก แบบรับก็คือลงรับสุดอะ ทางลิเวอร์เราก็ค่อยๆแบบว่าเขาเรียกว่าไง ค่อยๆพยายามที่จะหาช่องเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายนะคะ กว่าจะเจาะเข้าได้นะ <laughs> เดี๋ยวเรามาพูดลูกแรกเลยดีกว่า ลูกแรกนะคะ เป็นทางฝั่งกราฟที่ยิงประตูได้ ก็เป็นจังหวะที่ฟิล์มปงบุก ฟิล์มปงเป็นคนที่เล่นบอลเร็วมาก เป็นคนที่ใช้จังหวะหรือโอกาสนี่ เอามาตัวจี๊ดอ่ะ เป็นคนที่เล่นบอลเร็ว ก็ทำการแบบเลี้ยงไปเกือบสุดเส้นละ แล้วก็ cut back กลับมา เป็นจังหวะช่วงแบบชุลมุนนิดๆอ่ะ <laughs> นั่นแหละ ก็เป็นทางฝั่งน้องกราฟนะคะ ที่ซ้ำยิงลูกสวยนะ แต่ว่าช่องมันเหลือนิดเดียวเอง นิดเดียวจริงๆผ่านมือประตูไปได้นะคะ ก็เป็นลูกขึ้นนำ 1-0 แล้วก็ทำท่าดีใจโจต้า โอ้โหคิดถึงโจต้าเลยอ่ะ แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ที่ทุกคนไว้อาลัยถึงโจต้าด้วยนะคะ เนื่องจากโจต้าก็เคยอยู่ทางวูฟแฮมป์ตันแล้วก็ลิเวอร์พูลเนาะ นั่นแหละ แล้วเป็นเขาเรียกไง เป็นหลังคริสต์มาสด้วย ประมาณนั้น โอเค โดยรูปเกมอ่ะ เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งแรกที่เหนือกว่าทุกอย่าง ฝั่งวูฟแทบจะไม่ได้แบบว่ามีจังหวะสวนเลย ถึงสวนมาก็ไม่ได้มีโอกาส แบบมีโอกาสได้ยิงนะ แต่มันไม่อันตรายพอ พูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วเรามาพูดถึงลูกที่สอง ลูกที่2เป็นอะไรที่ ปลาบปลื้มใจ จบ เขาเรียกไงจบสายลับ00 008 007ไหม ยิงได้สักทีนะคะก็คือลูกยิงของเวียนั่นเองหลังจาก นัดก่อนที่ แอสซิสต์ให้อีซักเนาะนั้นนี้ก็เป็นทางฝั่งเอกิดิเก้แอสซิสต์ให้เวียทำประตูได้คือเวียนั้นนี้แฟชอบมากยิ่งเล่นยิ่งดี ยิ่งเข้าใจเลยว่าทำไมแบบค่าตัวเท่าเนี้ยคือเซนส์บอลแล้วก็ทั้ง เขาเรียกว่า เป็นคนที่หาพื้นที่ได้ดีนะคะช่วงก่อนหน้านี้แฟว่าเวียดแอบปั้นให้เพื่อนเยอะเกินไปคือไม่ค่อยยิงเองแต่นัดนี้คือก็มีได้เห็นเหมือนกันว่าเวียดก็มีโอกาสที่ จะจบสกอร์เองบ้างแล้วก็ไม่พลาด <laughs> เป็นลูกยิงลูกแรกของเวียดนะคะ แต่นั้นเนี้ยเวียดกับโจนอะเล่นเข้าขากันมากนะถ้าทุกคนดูอะคือเห็นเลยว่าทำบอลชิงบอลช่วงครึ่งแรกนี่บอล มาทางฝั่งขวาเยอะมาก ไม่ใช่สิ <laughs> มาทางฝั่งซ้ายเยอะมากแทบจะไม่ได้ไปฝั่งขวาของทางเคียซ่าเลยนะคะจะบุกเป็นทางขวาซะส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเวียนลิกับโจแล้วก็เคอร์เคสขึ้นมาเติม นั่นแหละรูปเกมคือดีมาก อ่ะ ก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลนำ 2-0 ก่อนหมดครึ่งเวลานะคะ คือเท่าที่ดูครึ่งแรกอะทุกคนก็สบายใจแล้วใช่ไหม ว่ามันจะจบ ซึ่งมันไม่จบ <laughs> มันมาหนักครึ่งหลังครึ่งหลังอะเห็นได้เลยว่าชล็อตผ่อนเกม แล้วก็เป็นทางฝั่งวูฟที่ จัดหนักจัดเต็มเพื่ออยากจะเอาประตูคืนนะคะ นั่นแหละ ทุกคนตามสภาพเราอะเป็นอะไรที่ยังแก้ลูกตั้งเตะไม่ได้อะลูกพวกแบบ corner เตะมุมอย่างเงี้ย แล้วการจัดวางการสกัดตัว นักบอลฝั่งตรงข้ามก็ยัง <laughs> เป็นปัญหาค่ะก็เลยทำให้เราได้เสีย ลูกหนึ่งให้กับวูฟแฮมตันนะคะในช่วงครึ่งเวลาหลังเนาะ มันก็เลยทำให้ทางฝั่งลิเวอร์พูลลกอีกแล้ว ครึ่งหลังอะคือดูเหมือนแบบแฟนยิ่งดูยิ่งเป็นไบโพล่ายิ่งช่วงนาทีที่80 90ที่บูแบบ บุกแล้วบุกอีกอะยังคิดในใจว่าเฮ้ยฉันจะโดนเหมือนลีดไหมเนี่ย <laughs> ที่นำเขาแบบ3-0แล้วโดนตีเสมอ 3-3 อย่างเงี้ย มันบ่ได้เด้อ <laughs> ชะลออะไรก็ไม่รู้อ่ะคือแบบสกอร์มันยังไม่ขาดก็อย่าพึ่งแบบขนาดนั้นน่ะอย่าพึ่งรับขนาดนั้นน่ะ กว่าจะเก็บ3แต้มได้จากทีมบ๊วยท้ายตาราง มันต้องเหนื่อยขนาดนี้ไหม ตั้งแต่สเปอร์แล้วนะ แต่นี้ก็คือยังมีบุญอยู่นะ <laughs> ที่ไม่โดนนาทีบาป อันนี้คือชลอตต้องแก้นะว่าแบบ คุณไม่ควรที่จะแบบว่า ผ่อนเกมขนาดนี้ ไม่ควรปลอดขนาดเนี้ย มันอาจจะเกิดผลเสียได้ ด้วยหลายๆอย่างเนาะ ก็เป็นทางฝั่งเราที่ ช่วงท้ายนี้เตะบอลถ้าเป็น FC ออนไลน์อะแฟนเคยเจออะ แฟนก็เป็นคนนิสัยแบบนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดแฟนนำประมาณ 3-2 อะเวลาเล่นเกม แฟนก็จะตวัดเตะทิ้งเตะทิ้ง อันนี้น่าเกลียดนะ ทุกคนอย่าไปทำตามนะ แล้วเวลาเราเล่นเกมอะ คือฝั่งตรงข้ามอะเขาก็อยากได้ประตูคืนใช่ไหม แต่ด้วยความที่เราแบบ ปล่อยจอยแล้วไง ปล่อยจอยแบบว่าฉันรักษาสกอร์นี้แหละ ฉันจะจบแบบชัยชนะ ฉันไม่ทำประตูแหละ แฟนก็ตั้งรับ พอเขาบุกมาก็เตะออก เตะโยน อะไรอย่างเงี้ย ลิเวอร์เป็นอย่างนั้น ลิเวอร์เป็นเหมือนตอนแฟนเล่นเกมเลย แฟนก็เลยแบบว่า โอ้ my god เราขี้ขลาดขนาดนั้นเลยเหรอ ช่วงท้ายมันแบบนั้นจริง เอะอะ เคลียร์บอลออก โยนยาว พอแบบวูฟเข้ามาในเขตโทษ หรือแบบมาในครึ่งสนามนี่คือตวัดเคลียร์ทิ้งอย่างเดียว <laughs> เป็นคนที่ ขี้ขลาดมาก หมายถึงแฟนนะ <laughs> โอเคค่ะ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นแบบไบโพล่าช่วงท้ายเนาะ เอาเป็นว่าก็3แต้มเหมือนเดิม แต่ที่จะพูดถึงคือมันมีปัญหาแน่ๆ ถ้าเราไปเจอทีมที่ใหญ่ แล้วเรายังเล่นแบบอย่างนี้อยู่อ่ะ มันจะทำให้ เราอาจจะเสีย3แต้มไปง่ายๆเนาะ หวังว่าคงจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในทางที่ดีขึ้น ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มจะกลมกล่อมแหละ ขาดแค่ตลาดหน้าหนาว ปีหน้า จะปีใหม่ละ จะซื้อหลังมาเสริมไหม แค่นั้นแหละที่แฟนอยากได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงนั้นหน้าเราค่อยมาคุยกันอีกทีหลัง จบเกมที่เราจะต้องไป ไหนนะ รอบถัดไป ไปเจอลีดอีกแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกัน เตะ ตัวนี้เตะหลังปีใหม่นะคะ เราเตะคือมาพฤหัสเนาะ เดี๋ยวยังไงค่อยมาพรีวิวกันอีกทีนึงค่ะ ไว้เจอกัน นัดหน้านะ บ๊ายบาย